สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพชรนภาพยากรณ์นะคะสำหรับคำทำนายนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ตั้งแต่พฤศจิกา ตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะ ซึ่งแม่หมอเพชรนภานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Soulful Heaven Cafe นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามตลาด ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ถ้าใครอยากจะเจอกันก็มาได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พลังงานในช่วงนี้ของคุณมีความรู้สึกว่า อึดอัดหาทางออกไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องปัญหาสุขภาพ หรือเรื่องของญาติผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเรื่องข่าวคราวที่มันมาจากแดนไกล คุณได้รับทุกทิศทุกทางเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่มันก็ต้อง สิ่งที่มันดีอย่างหนึ่งนะคะ ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ มันเกิดการทดสอบครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ ว่าคุณจะสามารถผ่านวิกฤตหรือปัญหาตรงนี้ไปได้หรือเปล่า ถ้าคุณผ่านไปได้ นั่นหมายความว่าคุณมีความเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ เติบโตในเรื่องของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องของคนที่จะต้องก้าวข้ามไปนะคะ ผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้ปัญหาทุกอย่างนี้คือจิบจิบมากสำหรับคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้มันเป็นช่วงทดสอบนะคะ ทดสอบว่าคุณจะผ่านมันไปได้หรือเปล่า ถ้าคุณผ่านไปได้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนี่เลยค่ะ จะนำพามาซึ่งของ โชคลาภวาสนาเรื่องของการเงิน เรื่องของรางวัลชิ้นใหญ่จากผู้หลักผู้ใหญ่จากสิ่งที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ ขอให้คุณอดทนอึดให้มากๆเลยนะคะลัคนาราศีสิงห์สิ่งไหนแก้ได้แก้สิ่งไหนแก้ไม่ได้ ก็น้อมรับแล้วปล่อยพลังงานตรงนั้นออกไปให้ได้มากที่สุด แต่ให้ระมัดระวังคืออย่าทำร้ายตัวเองแค่นั้นเองค่ะ ให้รักตัวเองให้มากๆ ดาวดึงหัวใจตัวเองให้ขึ้นมานะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าปัญหาทุกอย่างมันจะเกี่ยวเนื่องกับครอบครัวของคุณด้วยนะคะ ครอบครัวของคุณคนรอบข้างคนใกล้ชิดของคุณนะคะ แนวทางในการแก้ไขปัญหา 1 กลับมาอยู่กับตัวเองยอมรับ 2 วางแผนใหม่เลย ปรับ mindset ปรับวิธีการคิดวางแผนใหม่ มองหาอะไรใหม่ๆนะคะ มองหาอะไรใหม่ อันใหม่ที่มันแบบไม่โอเค ปล่อยวางเดินก้าวข้าม move on ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ออกไปข้างนอก ออกไปท่องเที่ยว ออกไปพักผ่อน หรือออกไปหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็จะเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มีการปรับเปลี่ยนพลังงานตรงนี้ไป แล้วก็อีก2เดือนข้างหน้า คุณได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอย่างแน่นอน เริ่มต้นออกเดินทางครั้งใหม่แน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สิ่งที่คุณกลัวมากเลยตอนนี้เนื่องจากว่าทุกอย่างอ่ะมันมารุ่ม มาพร้อมกันทั้งหมดเลย กลัวอย่างหนึ่งอ่ะคุณกลัวว่าเฮ้ยพันธมิตรของคุณเขาจะไม่ช่วยคุณคนนั้นคนนี้จะไม่ช่วย สิ่งนี้นะคะไม่ต้องไปกลัว เพราะว่าท้ายสุดสิ่งคุณเป็นคนที่แกร่งอยู่แล้ว เพราะนั้นอ่ะคุณผ่านไปได้ คุณทำด้วยตัวของคุณเองดีที่สุดนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เดี๋ยวผ่านไปได้การเติบโตครั้งใหญ่มันจะรอคุณอยู่แน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะได้รับข่าวดีด้วย แล้วก็ได้รับอะไรใหม่ๆเข้ามาภายใน 3 เดือนนี้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ